สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่ สวยๆ อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใหม่จริงสวยจริงครับ cb สามร้อย อาร์ ตัวปัจจุบันเลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ใหม่มากๆ คันนี้ใหม่แค่ สองพัน กว่าโล แทบไม่ต้องรีวิวเลย เหมือนของใหม่ทุกประการครับ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาให้ด้วยนะครับ ดูจานเบรกนะฮะ ยางเต็ม ใหม่มากเลย ตัวนี้มีครีบดักลมมาให้ด้วย สวยนะครับ ออกสปอร์ตนิดๆ เครื่องใส ๆ เลยจากโรงงาน เดิม ๆ นะครับ โอ อี เอ็ม Original ทุกจุด เบาะสวยครับ ยางหลังเต็ม จานเบรกเงาแวบเหมือนของใหม่เลย ดูเครื่องครับ ไม่เคยแกะแน่นอน สองพัน กว่าโลเท่านั้น เทียบเท่าของใหม่ครับ มาดูไมล์กัน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใหม่จริง ๆ ครับ ตัวดักเลี้ยวบนล่าง สวยงามครับ ไม่มีล้มไม่มีอุบัติเหตุเลย น่าใช้ครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รอบมาเร็ว สมบูรณ์ครับ สนใจทักเข้ามาคุยได้ครับ เหมือนเดิมครับวันนี้รับประกันให้ หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ของเหลวทุกจุดนะครับ ระบบไฟดูแลให้ใหม่หมดเลย เรามีทีมงานคอยดูแลเรื่องรถนะฮะ สนใจรถคันอื่นนะครับ มีด้านนอกด้านในมากกว่า หกสิบ คันนะครับ แวะเข้ามาคุยกับเราก่อนได้นะฮะสำหรับ cb สามร้อย อาร์ คันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ inbox เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ หรือสอบถามกันอื่น inbox เข้ามาได้เลย สวยใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ